มาแล้วค่ะวุ้นเป็ดประกบวันนี้ตูนทำให้ทั้งแม่เป็ดแล้วก็ลูกเป็ดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำปากเป็ดแล้วก็ปีกเป็ดกันก่อนนะคะ โดยจะใช้สีส้มผสมกับวุ้นกะทิค่ะ จากนั้นใช้ dropper หยอดลงไปตรงบริเวณปากแล้วก็ปีกของเป็ดค่ะ เมื่อวุ้นส่วนแรกเริ่มตึงๆตัวนะคะ เราก็ผสมสีเหลืองไข่มาค่ะ เพื่อหยอดบริเวณตัวน้องเป็ดได้เลยสำหรับแม่เป็ดตัวใหญ่นะคะ เราจะต้องเอียงพิมพ์เขานิดนึงค่ะ เวลาที่เราเทปากเป็ด เมื่อเซตแรกเริ่มเซตตัวนะคะ เราก็เอียงพิมพ์อีกด้านนึงค่ะ เพื่อจะเทปากของน้องเป็ดที่จะเอามาประกบกัน แล้วก็เทสีเหลืองลงไปให้เต็มตัวน้องเลยค่ะ พอน้องเซตตัวนะคะ เราจะแกะเขาออกเพียงแค่หนึ่งแถวเท่านั้นนะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาประกบร่างแล้วค่ะ ให้นำวุ้นกะทิสีเหลืองหรือว่าวุ้นใสก็ได้นะคะ ที่ยังคงมีความร้อนอุ่นๆอยู่นะมาแต้มลงไปนำวุ้นอีกด้านหนึ่งที่เราแกะเตรียมไว้นะคะ มาประกบลงไปเลยค่ะ น้องตัวเล็กก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ วางเขาไว้รอให้วุ้นเซ็ตตัวสักครู่นะคะ แล้วเราก็แกะเขาออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ เวลาแกะพิมพ์พลาสติกนะคะ ให้คว่ำพิมพ์ลงแล้วก็กดนิดนึงค่ะ ให้อากาศเขาเข้าไป เขาก็จะหลุดออกมาได้ง่ายเลย ส่วนน้องเป็ดซิลิโคนตัวเล็กนี่แกะง่ายมากเลยค่ะแถมให้อีกนิดนึงค่ะ เทวุ้นกะทิใส่ลงไปในถ้วยวุ้นเล็กประมาณครึ่งถ้วยนะคะ จากนั้นนำน้องเป็ดตัวใหญ่ที่เราประกบแล้วมาวางลงไป ไม่ต้องรอวุ้นเซ็ตตัวนะคะ วางลงไปได้เลย แต่ถ้าเป็นลูกเป็ดนะคะ ต้องรอวุ้นเซ็ตตัวดึงๆก่อนนะคะ แล้วค่อยวางลงไปค่ะ ถ้ารีบวางน้องจะจมแบบนี้ค่ะ นำงามาติดเป็นตาน้องอีกนิดนึงก็เรียบร้อยแล้วค่ะ